สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวจะมาพายำขนมจีนเนาะค่ะ เตรียมเครื่องเลยเนาะค่ะ หั่นหอมแดงเนาะค่ะ ปอกเปลือกซะก่อนเนาะค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็จั่งมาหั่นเนาะค่ะ ผักทุกอย่างล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะ ข้าวโพดก็ต้มสุกเรียบร้อยค่ะ หมูยอก็นึ่งเรียบร้อยค่ะ นึ่งสุกแล้วจั่งมาหั่นยำเนาะค่ะ หั่นพริกขี้หนูจักหน่อยเนาะค่ะ ประมาณหกหรือเจ็ดเม็ดก็ได้ค่ะ ไผบ่มักเผ็ดก็ลดปริมาณลงไปเนาะค่ะ แครอทก็ใส่ขูดเอาเนาะค่ะ บ่ต้องชิ้นยาวปานใดค่ะ ข้าวโพดก็บ่ต้องใส่หมดเนาะค่ะ แม่ครัวสิใส่ประมาณครึ่งฝักเนาะค่ะ ใส่หมดนี่ก็หม้อใหญ่หลายค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะ ทำน้ำยำก่อนเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ผงชูรสเนาะค่ะ ประมาณครึ่งช้อนเนาะค่ะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ประมาณสองช้อนครึ่งเนาะค่ะ พริกป่นสองช้อนเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ คนจักหน่อยเนาะค่ะ ให้น้ำตาลละลายเนาะค่ะ บักนาวลงไปเลยค่ะ ใส่พริกหั่นที่เตรียมไว้ลงไปเนาะค่ะ กุ้งแห้งเนาะค่ะ ลงไปเลยค่ะ หมูยอแครอทค่ะ ลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะคนๆจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้ทุกอย่างเนาะค่ะแม่ครัวสิพิมพ์ไว้ใน คลิปอาหารเนาะค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปเนาะค่ะ ใส่หอมแดงที่หั่นไว้ลงไปเนาะค่ะ แม่ครัวสิบ่ใส่ถั่วฝักยาวเนาะค่ะสิเอาไว้แกล้มเนาะค่ะ ผักชีฝรั่งต้นหอมเนาะค่ะลงไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ซิมรสจักหน่อยเนาะค่ะนี่ก็เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุก ทุกกำลังใจเนาะค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ